สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel ที่กระท่อมต้นมะขามร้อยปีนะคะ ท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมเจ็ดสองศูนย์งวดนี้แอดก็เลยมาตามต่อนะคะ มารอลุ้นรอชมนะคะว่าวันนี้จุดธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนนะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตามแอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปส่อง เลขจุดธูปเสี่ยงทายนะคะวันนี้ ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เอสจุดธูป ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่อง ธูปเสี่ยงทายนะคะ ท่านผู้ชม ที่จุดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เลขสวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามสามหนึ่งนะคะ สามสามหนึ่งนี่คือตรงกับกระท่อมละสังขารตัวเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมแต่กระท่อมละสังขาร เป็นสามหนึ่งสามนะคะท่านผู้ชมอันนี้อยู่ที่กระท่อมต้นมะขามร้อยปีนะคะ สามสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ไม่แน่งวดนี้เลขอาจจะมาหาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม เลขสวยมากๆเลยค่ะ
ផឹកទឹកឬនាងនឹងបានយកនំខេងមក
อันนี้คือรูปเหมือนหลวงปู่เนาะถือต้นกล้านะคะ
จ้ะ
ทุกที่นะคะที่มีปู่นะคะเอสก็จะตาม ปู่ก็ ให้เนาะให้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ เต็มๆเลยนะคะเจ็ดสองศูนย์ตัดเล่นก็เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ก็ถูกก็เข้านะคะ ชัดอยู่เนาะ
ชัดค่ะ สามสามหนึ่ง
เมื่อเช้าเราไปกระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะก็ไปเจอผู้โชคดีนะคะ
จ้ะ
ผู้โชคดีมาจากศรีสะเกษ เคยเคยถูกมาแล้วเนาะ
จ้ะ
สามสิบใบนะคะท่านผู้ชมมาขอพรหลวงปู่นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ หรือวัดไผ่พัฒนานะคะท่านผู้ชม ที่มีปู่อยู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าร่างของหลวงปู่ก็อยู่ที่วัดไผ่พัฒนานะคะ ปู่ละสังขารที่บ้านดุลนะคะบัวเชษนะคะท่านผู้ชมก็ มีผู้โชคดีนะคะมา ขอพร ขอโชคขอลาภนะคะขอหลายๆอย่างนะคะท่านผู้ชม ปู่ก็ให้นะคะ เคยได้มาแล้วเนาะสามสิบใบเนาะ
จ้ะ
สามตัวหน้าสามตัวหลังสองตัว
เลขท้ายสองตัวได้มาหมดเลย
ได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมโชคดีมากเผอิญวันนี้ได้เจอกันนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุล พอเรามาจุดธูปที่กระท่อม
ต้นมะขามร้อยปี
ต้นมะขามร้อยปีก็ตัวเดียวกันนะคะ
จ้ะ
ตัวเลขเดียวเดียวกันนะคะ อาที่กระท่อมเขาได้อะไรนะสามหนึ่งสามเนาะ
จ้ะ
ค่ะแต่ที่นี่นะคะกระท่อม กระท่อมร้อยปีนะคะก็จะ อ่าสามสามหนึ่งก็ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
เพียงแต่ว่าสลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่าคุณพี่ก็บอกว่าอาจจะเป็นเลขหามเนาะ
จ้ะ
เลขหามเลขเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่างวดนี้ก็ออกวันอาทิตย์เหมือนเดิม
ค่ะ ออกวันอาทิตย์นะคะงวดที่ผ่านมาก็วันอาทิตย์
จ้ะ
งวดสิบหกพฤษภาก็วันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นหามหรือว่าเลขเบิ้ลนะคะเพราะว่าเลขเบิ้ลก็ยังไม่ได้มานานนะคะท่านผู้ชม ใกล้ต้นมะขามร้อยปีนะคะกระท่อมหลวงปู่นะคะหลวงปู่สวงนะคะ อยู่ตามทุ่งนานะคะวันนี้ก็มา เจอนะคะเจ้าของกระท่อมนะคะ ตอนที่มาถึงไม่เจอเนาะ
จ้ะไม่เจอค่ะ
จ้ะ ไปดูวัวมานะคะท่านผู้ชม
คุณพี่ก็โชคดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
โชคดีเนาะ
จ้ะ
เจ้าของนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะคุณพี่นะคะ
<laughs> ដាក់ ថៃ
โชคดีนะคะก็ได้นิดหน่อยเนาะ
ចឹង
ได้นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าโชคดีกว่าสองเอสอยู่เนาะแอดสองเอสนะคะ
จ้ะ
ไม่ถูกเลย
คือได้ตัวเลขมาก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเลยเนาะ
จ้ะขนาดเสี่ยงเซียมซีได้แล้วก็คือไม่ได้
จ้ะ
ได้ทุกงวดเลย
โอ้ได้ทุกงวดเหรอคะ
ก็ได้ทุกงวดใช่ไหมคะ
ถูกทุกงวด
ไอ้
ถูกทุกงวด
แต่
โชคดี
เลยนะคะ
ไม่เยอะ
จังเลยแต่ไม่เยอะ
ถูกไม่เยอะแต่ได้ทุกงวด
จะได้ทุกงวดเลย
เสียงเบานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพี่ก็พูดเบานะคะ อ่า เอฟ ซี นะคะที่เม้นมาว่า ไม่ได้ยินเสียงนะคะท่านผู้ชมคือคุณพี่นะคะพูดเสียงเบามากนะคะ ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแล้วนะพี่เนาะดูการพูดการจาเนาะ เสียงเบานะคะ ได้ทุกงวดนะคะโอ้ยโชคดีมากเลยนะคะ จ้ะ
จ้ะ
ที่เดิมนะคะ
ตรง
ยังไง
ตรงที่เดิมตรงที่ทาแป้งงวดที่แล้วค่ะ
ที่เดิม
อ๋อเห็นยังไงนะ
ค่ะ
เห็นอะไร
เห็นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหรือหกเก้าเลยนะคะ
<laughs> ไม่รู้ใครเขียนไว้ <laughs> ใครมาเขียนทับหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปส่องนะคะ
ไม่รู้นะคะ มองไกลๆนะคะเห็นหกเก้าหรือศูนย์เก้าอันนี้เป็นหกนะคะ
เป็นตัวใหญ่เลย
จ้ะ นี่หกเก้า
หกเก้าบอก
หกเก้าก็หรือศูนย์เก้า
จ้ะ หกเก้าหรือศูนย์เก้านี่แหละ
เก้า ฝากไป จุดธูปไปที่ต้นมะขาม จุดธูปเสียงทายหรือจุดธูปสาม
อันนี้ตัวไหนนะนุชเนี่ยเหมือนเหมือน หนึ่งหกหรือเจ็ดหกหรือเจ็ดห้าเนี่ย
ดูว่าหนึ่งหกนะ
เนี่ยน่ะ
จ้ะหนึ่งหนึ่งหก
อืมหนึ่งหก
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอสจะส่องให้ดูอีกรอบนะคะ ค่ะ เห็นชัดไหมคะสามสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หรือว่า
หลวงปู่สวงเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งสามสามก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ก็คือนะคะในรูปภาพนะคะก็เขียนไว้นะอย่างนี้นะคะ
ส่วนตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้าแอดก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ